เรามาติดตามการแข่งขันฟุตบอลคู่พิเศษกันต่อนะ เป็นฟุตบอลแข่งขันรายการลีกเยาวชน ระดับรากหญ้า จังหวัดพะเยาครั้งที่หนึ่งครับและนี่คือคู่พิเศษนะครับคู่หยุดโลกนะ VIP ของสองลม ซ็อคเกอร์สคูลพบกับ STM Academy ครับ ครึ่งแรกจบไปด้วยสกอร์ สองศูนย์ สองลมเป็นฝ่ายนำนะฮะ
ไอ้เปลี่ยนโป้เลยพี่นี่
ตื่คือ
นี่ครับ มาดูครึ่งหลังครับ
เป่งโป๊เป่งโป๊ โคราชเล่นเลยแหละ เอาเลยเอาเลย เยี่ยม
เอาครับครึ่งหลัง เริ่มขึ้นแล้วนะ เอส ที เอ็ม โอ้โหพลิกยิงครับโดนบล็อกครับ เข้าข้อครับโอ้โห อ่า เกือบไปเหมือนกันนะ
โอ้ย
<laughs> โอ้ยโดนกันเองเนาะ อ้าวครับโอ้โหลูกนี้ ดอกข้ามหัวไหมโอ้ยไม่ตรงกรอบครับนิดเดียวแหมจังหวะนี้นี่ เหมือนกลางมุ้งแบบรอแล้วนะฮะ
ครับ ใจเย็นใจเย็น เรานำแล้วเรานำแล้วลูกไม่ต้องกลัว เยี่ยม เสร็จ ต่อไป โอ
จังหวะนี้แม่
้ยสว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 ย
นิดเดียวครับ อืม โอ้โหจังหวะนี้เกือบเหมือนกันครับแม่ดักทาง นิดเดียวครับผู้รักษาประตูเกือบพลาดนะฮะ อือหือพักอกแล้วก็ลองยิงดูครับแม่
ใจดี ใจดี
เข่าขวาลูกนี้ลองยิงดูครับแม่ติดบล็อกครับเป็นลูกเตะมุมของ เอส ที เอ็ม หลวงเอ็มหลวงเอ็ม โอ้โห ลูกนี้โอ้โหนี่ฮะของจริงครับ ปั่นโค้งครับเตะมุมเข้านะโอ้ โค้ชเก่งนะนี่ไว้ลายเลยทีเดียวครับ แหมต้องตามไปเก็บ กดสกอร์หน่อยนะ สองต่อหนึ่งนะครับ ตีไข่แตกตามมาแล้วครับตอนนี้โอ้โหลูกเมื่อสักครู่นี้ไม่แน่ใจว่ากล้องจับทันเปล่านะถ้าจับไม่ทันนี่โค้ชเก่งเคืองแน่นอนครับผม อือหือ วันนี้ต้องขอขอบคุณ สองลมสเตเดียมนะสนามฟุตบอลหญ้าเทียม ในจังหวัดพะเยาครับ แล้วก็ขอบคุณสองลมซ็อกเกอร์สคูล โค้ชบอมนะแล้วก็ โค้ชเก่ง STM Academy รวมถึงผู้ปกครองน้องๆนักกีฬาทุกทีมรวมถึงผู้ปกครองของหนองเล็งไซ เอฟ ซี ด้วยนะเด็กๆด้วยวันนี้ทำได้เยี่ยมมากนะครับ วันที่สามสิบเราจะไปเจอกันที่สนามฟุตบอลหญ้าเทียมเทศบาลตำบลแม่ใจหนองเล็งทรายอำเภอแม่ใจจังหวัดพะเยาครับ วันที่สามสิบ สนามที่สองของรายการ บอลลีกเยาวชนระดับรากหญ้าจังหวัดพะเยา กิจกรรมดีๆแบบนี้ซัดเข้าอีกทีโอ้โหไม่ตรงกรอบ นี่ฮะ
ฮูแล้วฮีโร่ยิงมันไผ ปล่อยฮีโร่ เลี้ยงเราเลี้ยงเรา มาคืนเลี้ยงเรา
ครับโค้ชเก่งครับคืนหลังซัดลูกนี้โอ้โห จินตนาการเยี่ยมแล้วนะครับแม่กดลงอีกนิดนึงนี่มีลุ้นเลยทีเดียว ลูกหลอกครับสวยครับ
กรรมการช้าไปหน่อย
ครับ เอส ที เอ็ม ได้ตั้งเตะครับ ผู้รักษาประตูขอนะฮะ
กรุณาปิดไข่ไปด้วย
โอ้ยโดนกำแพงครับเจ็บเลยเนี่ย ลูกนี้ครับแม่ เป็นลูกทุ่มครับ เอาครับ ซัดอีกทีก็ติดบล็อกครับแม่ ยืนแน่นมากครับจังหวะ ของสองลม อือหือไม่ผ่านครับ อุ้ย เกือบเหมือนกันนะ กะแล้วว่าต้องออกนะ เข้าขวาครับ อืมด้านบนครับ เด็กๆโอ้ฝึกสอนมาดีมากครับ เก็บขยะ เศษขยะเศษเปลือกถุงขนมนะ อืม อืม
ที่ถ้ากินเบียร์กระป๋องเนี่ยเขาจับนี่นะ
ลองยิงครับ สกอร์สองหนึ่งนี่ถือว่ายัง ไม่ขาดนะฮะ โอ้โหทำชิงครับ เอส ที เอ็ม ตัดมาได้เอาแล้วครับจังหวะนี้ เข้าฮอสไม่ทันครับโอ้โหพรวดแล้วยังไงโอ้โหจังหวะนี้กะปั่นนะฮะ
เดี๋ยวลุกละเดี๋ยวลุก
<laughs> เอาละครับ เอส ที เอ็ม จับบอลได้ส่งซัดอีกทีนะแม่ จังหวะยังไม่เข้าล็อกครับ ยังไงพักอกโอ้โหตึบมากครับโอ้โห ลูกนี้ พักอกสวยแล้วก็ซัดสวยเหมือนกันนะฮะเป็นประตูครับตุงตาข่าย สามประตูต่อหนึ่งครับ ลูกนี้ต้องชมครับพักอกได้เยี่ยมมากครับ ใส่พานให้เลยนะ
เสนัทเด้ง
ออกขวาครับ อุ้ยจังหวะนี้ เป็นลูกเตะมุมของสองลม เอาบอลลงได้แล้วยังไง ข้ามฟากมาออกก่อนนะ ทำชิ่ง เอาตัวรอดมาได้ครับเอาครับออกทางปีกขวาเข้าขวาแล้วยังไงออกขวาอีกทีหนึ่งซัดลูกนี้โอ้โห โดนไม่เต็มข้อครับปลายเท้าครับ
รถรถรถ เดี๋ยวรถ
อือหือ โมงลูกนี้โอ้โห โอ้โหเกือบเหมือนกันนะฮะทุ่มสุดตัว โดนโต้กลับอย่างเร็วครับโอ้ยลูกนี้เรียบร้อย
โอ้เรียบร้อ
มันแรงมากนะแม่รับไม่ไหวนะ
ย
โอ้จังหวะนี้ครับ สามหนึ่งนะ จากเกือบได้ประตูนะโอ้โหลูกเมื่อสักครู่นี้
จะ
ไม่มีตัวเปลี่ยนด้วยนะสำหรับ เอส ที เอ็ม นะครับจัดมาพอดีทีมนะ แล้วก็ลูกนี้โอ้โห เสียดายเลย
ต้นประตัน อ่านแล้ว
โอ้โห จังหวะซัดแบบนี้นะแหม หนักหน่วงครับหนักหน่วง อือหือ
ตอร์ปิโดโบกอ่ะพุ่งมา
ต้องถามพี่หมูตอนพี่โดบ้างอ่ะ ก็หมูมาแล้วลูกกี้นะ
ผมเจ็บแต่นะครับ
ผมเจ็บแต่หน้าเทิงนะครับพี่ ผมเลยหมอผมขอครับ
มาครับลูกนี้สองลม ยกไปสวยครับเอาบอลลงได้ โอ้โหทำชิงโอ้โหตอกส้นมาไม่ผ่านครับ อือโอ้สวยครับลูกนี้ เข้าข้อยังโอ้โหยังไม่มีจังหวะ มาอีกทีนึงมาทางขวาเข้ากลางแหม่หมดโอกาสแล้วครับแหม่ได้โอกาสสองสามครั้งยังไม่ยิงลูกนี้อีกทีนึงโอ้โห ไม่ตรงกรอบครับแม่ ลูกที่สองยังไม่มานะครับ เอส ที เอ็ม พักอกครับสวยครับลูกนี้แม่ <laughs> ลูกนี้โอ้โห บินสวยครับแม่ยิงมาสวยแล้วนะแต่บินสวยกว่า โอ้ พยายามทุกวิถีทางแล้วนะสำหรับ เอส ที เอ็ม นะครับ หลับไปได้ครับ ลูกนี้ลองดูครับโอ้โหไม่ตรงกรอบนิดเดียว แหม เกือบได้ลูกลักไก่เป็นลูกที่สองแล้วหลังจากที่ทำได้จากการเตะมุมนะฮะ
ไหวไหมหมูไหวไหม
เข้าขวาเข้าซ้าย ง้างซ้ายลูกนี้ครับ
มาลงมา
โอ้โหไม่ตรงกรอบอีกนะ หมดเวลาการแข่งขันโอ้โห สกอร์สี่ประตูต่อหนึ่งครับ VIP สองลมนะ